โกรธที่เกลียดหรือรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ว่าสิ่งใดหนอถึงได้ทำให้เราต้องทุกข์ใจทุกข์ยากที่นี้กบฏหรือว่ากบฏสัตว์หรือจะเป็นสิ่งใดคดโกงคิดคดทรยศทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละคือเจ้ากรรมนายเวรทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้เลย ว่าเราทำสิ่งใดไว้ในภพชาติต่างๆ คือคำสัญญาว่าจะขอมาชดใช้ ปล่อยวางอโหสิกรรมซะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการชดใช้แล้ว ต่อไปเจ้าจะต้องตั้งมั่นไม่ทำเช่นนั้น หรือไม่เจอเช่นนั้น ไม่เป็นครูสอนให้รู้ด้วยตัวเอง เจ้าก็จะหลงทางผิดอีกไปมากมาย นี่แหละถึงได้ถึงที่ถึงทางขึ้นมาตามคำสัญญา ให้รู้ว่าเจ้านะคือการอธิษฐานคำบารมีของเจ้าเอง ว่าจะขอขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองรับใช้ครูบาอาจารย์ ที่เคยรับใช้ปู่ดาบสนะสถานที่แห่งนี้เคยอยู่เมืองเก่าเมืองแก่อยู่แห่งนี้ คือปู่ดาบสจงเรียกหาปู่ดาบสเรียกหาปู่ศรีสุโธที่อยู่ในใจอยู่ในกายอยู่ในสังขารคือข้าเหนือหัวแม่ย่าศรีปทุมมา หรือจะเป็นแม่โพธิสัตว์กวนอิม หรือแม่อุมาแม่ลักษมี หรือจะเป็นแม่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างพระแม่ที่อยู่ในจิตในใจ คือสายยานารายวตารนั่นเองจงเรียกหาท่านท่านจะได้ประทานความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างให้ในชีวิต เรียกหาท่านทุกสิ่งทุกอย่างจะได้พบแต่ความสำเร็จในจิตใจของเจ้า จะได้สะอาดบริสุทธิ์ นั่นแหละคือการชะล้างสิ่งต่างๆ ที่มัวมองอยู่ในจิตในใจ ที่ผ่านมาคือความผิดพลาดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ติดขัดหรือขัดสน เราจะได้ให้กรรมเวรนั้นมันหมดสิ้นไปด้วยการอโหสิ และตั้งมั่นเรียกหาปู่ศรีสุโธเรียกหาวงดำแสนจันทรามีทั้งนั้น แต่เป็นลูกหลานของปู่ศรีสุโธนะ มีปู่นาคาย่านาคีที่อยู่ในกายสังขารติดตามอยู่ตลอดเวลา